สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบส.คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี และสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับ สำหรับข่าวแรกวันนี้ครับคุณผู้ชมกรมสบสสนธิกำลังตำรวจบุกจับคลินิกเสริมความงามใช้ซิลิโคนเถื่อนมาให้บริการประชาชน เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพให้สัมภาษณ์ว่า กรมสบสครับได้สนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกันกับการคุ้มครองผู้บริโภค บก.ปคบ.สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่เข้าตรวจสอบสถานพยาบาลเอกชนครับซึ่งมีเบาะแสว่านำซิลิโคนจากโรงงานเถื่อนมาให้บริการเสริมความงามจำนวนห้าแห่งซึ่งมีความเชื่อมโยงกัน โดยตรวจพบซิลิโคนนะครับ แล้วก็ ขออภัยครับโดยตรวจพบซิลิโคนเสริมจมูกเสริมคางเสริมหน้าผากและยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยารวมกันนับหมื่นรายการซึ่งจากการขยายผลการตรวจสอบโดยพนักงานเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าคลินิกทั้งห้าแห่งครับมีการจัดจ้างผลิตซิลิโคนเถื่อนมา จากโรงงานซิลิโคนในจังหวัดสุพรรณบุรีโดยเมื่อมีการแถลงผลการจับกุมโรงงานดังกล่าวในเมื่อเดือนธันวาคมส่งผลให้ผู้รับบริการบางรายครับตั้งข้อสงสัยว่าคลินิกมีการนำซิลิโคนเถื่อนมาให้บริการหรือไม่ทางคลินิกจึงนำซิลิโคนเสริมความงามที่ได้รับการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายมาแสดง แต่เมื่อให้บริการประชาชนนะครับ ศัลยกรรมทางคลินิกกลับนำซิลิโคนที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับมาให้บริการพนักงานเจ้าหน้าที่จึงดำเนินการตรวจยึดชิ้นส่วนซิลิโคนรูปจมูกซิลิโคนหน้าผากซิลิโคนคางผลิตภัณฑ์ที่มีความผิดตามพระราชบัญญัติเครื่องมือแพทย์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติยาพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ พระราชบัญญัติเครื่องสำอางพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพระราชบัญญัติอาหารพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้นับหมื่นชิ้นรวมมูลค่ากว่า สองจุดเก้า ล้านบาท นายแพทย์สุรักษ์กล่าวเพิ่มเติมว่านะครับซิลิโคนเสริมความงามเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งใช้กับร่างกายของมนุษย์ การที่จะนำอุปกรณ์ทางการแพทย์ประเภทใดก็ตามมาให้บริการอุปกรณ์ทางการแพทย์จะต้องผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานและได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.
เพื่อยืนยันความปลอดภัยเสียก่อน หากนำซิลิโคนที่ไม่ได้มาตรฐานมาให้บริการย่อมมีความสุ่มเสี่ยง ที่จะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพร่างกายของผู้รับบริการ ทั้งการอักเสบติดเชื้อหรือเสียโฉม กรมสบสจึงขอเน้นย้ำให้ผู้ประกอบกิจการและผู้ดำเนินการสถานพยาบาล กำกับมาตรฐานของสถานพยาบาลให้ถูกต้องตามที่กฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาล และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ผู้ได้รับผลกระทบนะครับ หรือผู้ มีเบาะแสนะครับ การกระทำความผิดของโรงพยาบาลเอกชนคลินิก ในเขตกรุงเทพ สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมสบสหนึ่งสี่สองหก แต่หากอยู่ในส่วนภูมิภาคนะครับ สามารถแจ้งได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ตามวันและเวลาราชการครับ สำหรับข่าวต่อไปนะครับ กระทรวงสาธารณสุข ยันดูแลทุกสิทธิรับบริการป้องกัน เอช ไอ วี ส่วนภาคประชาสังคม ยังจัดบริการได้ตามปกติภายใต้ระเบียบกำหนด เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข หารือร่วมกับนายแพทย์จเด็จธรรมรัศอาลี เลขาธิการสำนักงาน ป้องกันสุขภาพ ขออภัยครับ เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นายแพทย์ธเรศ กาญจนรวิวงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค ทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณ รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และผู้เกี่ยวข้อง กรณีการให้บริการป้องกัน เอช ไอ วี ของผู้ที่ไม่อยู่ในสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในหน่วยบริการภาคประชาสังคม นายแพทย์โอภาสกล่าวว่า กรณีการรักษา เอช ไอ วี เอดส์ ทั้ง สาม กองทุนสุขภาพ คือบัตรทอง ประกันสังคม และสวัสดิการข้าราชการ ยังรับบริการและรับยาได้ตามปกติ ส่วนบริการเสริมสุขภาพป้องกันโรคในส่วนของสิทธิบัตรทอง ยังรับบริการได้ตามปกติเช่นกัน เช่นบริการถุงยางอนามัย ยาป้องกัน เอช ไอ วี ก่อนการสัมผัส และยาป้องกัน เอช ไอ วี หลังการสัมผัสเป็นต้น ซึ่งมีการจัด ซึ่งมีการลงนามจัดสรรงบประมาณไปยังหน่วยบริการทั้งหมดแล้ว สามารถเบิกจ่ายได้ตามปกตินะครับ ยกเว้นงบส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคกลุ่มนอกสิทธิบัตรทอง ประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ที่อยู่ระหว่างตีความกฎทางกฎหมาย หน่วยบริการสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ จะให้การดูแลตามเดิม ไม่ให้ได้รับผลกระทบ โดยจะจัดเก็บไว้รอเบิกจ่ายกับสปสช.ภายหลัง ขณะที่หน่วยบริการภายนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุขครับ สปสช.จะไปติดตามทำความเข้าใจ และวางระบบบริหารจัดการ จึงไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดผลกระทบต่อการป้องกันควบคุมโรค การดูแลผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และทำให้โรคระบาดโรค เอดส์ระบาดมากขึ้นนะครับ นายแพทย์โอภาสกล่าวต่อว่าส่วนองค์กรภาคประชาสังคมหรือ ซี บี โอ ที่เข้ามาช่วยภาครัฐจัดบริการป้องกัน เอช ไอ วี ถือว่าเป็นการเข้ามาช่วยปิดช่องว่างภาครัฐ ทำให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น เพราะหน่วย เพราะส่วนใหญ่นะครับจะไม่ได้รับความสะดวกในการรับบริการภาครัฐ แต่ย้ำว่าหน่วยบริการภาคประชาสังคมไม่ใช่หน่วยบริการสาธารณสุข จึงไม่สามารถวินิจฉัยแทนแพทย์ จ่ายยาแทนเภสัชกร หรือตรวจแลบแทนเทคนิคการแพทย์ได้ การดำเนินงานจึงมีระเบียบกระทรวงสาธารณสุขออกมารองรับ สาม ฉบับ เพื่อมอบหมายให้ดำเนินงานในความควบคุมของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม เทคนิคการแพทย์และเภสัชกรรม โดยจะไปอำนวยความสะดวกให้แก่กลุ่มเสี่ยง ในการให้บริการปรึกษาก่อนหรือหลังการตรวจ การปรึกษาทางการแพทย์ การเก็บตรวจตรวจส่งตัวอย่างสิ่งตรวจนะครับ การเจาะโลหิตจากปลายนิ้ว การตรวจหาการติดเชื้อโดยชุดตรวจแบบง่ายและรู้ผลเร็ว การอ่านผลและการรายงานผล การส่งต่อเพื่อวินิจฉัยและเข้าสู่ระบบการดูแลรักษา รวมถึงการใช้ยาสามัญประจำบ้านตามกฎหมายว่าด้วยยานะครับ เพื่อรักษาอาการเบื้องต้น และยาที่ผู้ประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมสั่งจ่ายให้แก่ผู้รับบริการเฉพาะรายหรือเฉพาะข่าวที่เกี่ยวข้องกับ เอช ไอ วี โรคซิฟิลิส หนองในหรือหนองในเทียม หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆในลักษณะเดียวกันครับ นี่ก็เป็นแวดวงของสาธารณสุขนะครับ ท่านสามารถติดตามรายการดีๆแบบนี้นะครับ รายการสบสคุยข่าวได้ ทุกวันอังคารและวันศุกร์ เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และสามารถรับชมย้อนหลังได้นะครับ ผ่านทาง YouTube ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ครับ สำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีพร้อมทีมงานครับ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ